อันนี้มันเป็นตลาดแล้วก็ข้างในมัน
ต้นโพเหรอ
ข้างในมันก็เป็นเซ่ เออโอ้
อันนี้มันเป็นต้นโพเหรอ เป็นตาย้านมันหักโค่มลงมา อันนี้ป่าสงวนเหรอ
เขาแม่นป่าสงวนเป็น
ห้องหมอนะ
โอ้ยแสดงว่ามื้อนี้มีตลาด
อ๋อเขาเก็บแล้วไง
บ่แม่นตลาดที่เขาเก็บละว่านี่ตลาดของ อันนี้คือบ้านบ้านหยังวะ
บ้านอะไร โอ้ยสอนต้นไม้เลย
บ้านหยังวะลืมแล้ว
มีแต่ต้นยางนะ
<laughs> ลืมบ้าน
มีแต่ต้นยางไม้ยูงไม้ยาง
ต้นหยังเธอ
ต้นยางไง
แม่นบ่
นั่นยางนาเลย
แม่นบ่
เลาะอีกแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีอีกรอบเด้อ วันนี
สบาย้ดีเด้อ
ลีโอพาเลาะอีกแล้ว
กะ กะสิปิดหน้าปิดตาหน่อยหนึ่งเพราะว่า
อันนี้มันเซอะไร
กะเซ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 โดน
เหรอ อาจจะสั่นนิดๆด้วยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เซโดนนั่นหรอ
เซโดนเซโดน
เซโดน อันนี้คือเซโดน แต่เรายังไม่ได้มาโอ้ยเขาเจ้าปลูกมันอยู่ในแคมซีมันก็งามแล้ว
แม่นทางของไทยมากว่าปลูกแล้วก็อันนั้นก็ต้นป่าสงวนนั่นนะของของรัฐ
เออคันว่าปลาสงวนกับของรัฐนั่นแหละเมื่อนี้คือเฮาสิเดินทางไปใส่นะ ไปไหนนะ
ไปวัดวัดศักดิ์สิทธิ์
วัดศักดิ์สิทธิ์
แม่นก็ไกลอยู่แต่ก็อยากไปก็เลยถือโอกาสมื้ออื่นก็สิกลับแล้วก็เลยพานางขี่รถเล่นซะเนาะเออ
ขอพร
ไปขอพรก่อนกลับจั่งซี้ให้อยู่ดีมีแรง
แต่ว่าไปฮอดใกล้ๆ ไปฮอดใกล้ๆเฮาจังซื้ออีหยัง
ไปขอพรให้ฟ้านีหายไข้นำ
คือบ่แม่นละเศร้าหรือบ่
ว่าแล้วแข็งแรงแล้วจะได้ไปขายกับข้าวไว
บ้านม่วงน่ะ
บ้านม่วง
แต่ว่ายังอีกตั้งไกลว่าซั่น
บ้านม่วงโอ้บ้านแม่เสี่ยวกับบ้านพัดหาบ้านเอ้ยบ้านพี่น้องแม่เสี่ยวนี่นะ
ไป ออกมา ว่าจะนอนพักผ่อนไปอีกแล้ว
บ้านพี่น้องแม่เสี่ยวก็รอ
คิดว่าขี่รถเล่นชมวิวกันแล้วกันนะพี่น้อง
บ้านพี่น้องแม่เสี่ยวก็รอทาง
นะฮะเดี๋ยวจะติดตามกันไปเบิ่งเรื่อยๆจ้าทางแวะเขาแล้วสั่นพี่น้อง
เอ้ยยังไกลเราบอกว่าเราอยากให้เขาซื้อน้ำนำเราเด้ล่ะเฮ้ย
เออ
เราอยากให้เขาซื้อของนำเราเจ้าเข้าใจบ่
ใช่
<laughs>
นี่ไงภูเขาภูเขาลูกนี่เหรอ
เออภูเขาลูกอุ๊ยสวย
ภูเขาลูกนี่
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวมารอบหน้าเดือนสี่ฉันจะพาเธอไปปีน มันมีวัด
ปีนเขาเหรอ
เออ มันมันมีวัด
เอฟซี บอกไปปีนเขาให้ดูหน่อย
มันมีวัดอยู่ข้างบนเขา
แต่ว่าดูเบิ่งมันใกล้ไก่พี่น้องเอ้ยภูเขาลูกนี่
อ๋อมันเป็นภูเขาเด้มันมันต่อกันกับภูเขาบ้านข่อยเลย
อ่ะ นี่นะ
เออ
โอ้ยอ๋อทรายอันนั้นเหรอ
นั่นไงแนมแนมไปเห็นบ่มันเป็นปากกีนั่นมันจะเป็นมันเป็นวัดอยู่ในที่
มันอยู่จอมเลยเหรอ
เออ
ป้า
สิบสามชั้นขึ้นไปนะ
ป้าด วัดอันนี้แหละพี่น้องที่อัน
เออเขา
เพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่าน่ะเหรอ
เออมันเป็นบุญบุญใหญ่
เฮ็ดบุญใหญ่
โอ้ยอยาก
เอ ที่แม่เพิ่นสิให้ซองไปอัน แจกอยู่บ้านว่าซั่น
เขาแห่เขา
แต่พี่ต้อมพี่ต้อมบอกว่าของพี่จองห้าซองว่าซั่น ร่วมทำบุญ
ขอบคุณมากนะครับ
เออมันทางกับทางมีทางดินแดงเด้อพี่น้องแต่ว่ามันปูนสูงขึ้นแล้วเจ้าว่าเพิ่นเสีย
แต่ว่าแต่ว่าทางมันแต่ว่าทางมันทิ้งไว้มันเป็นแบบสถานที่
ลาดยางบ่จ้ะ โอ้ข่าวลูกนี้
ท่องเที่ยว
อ้า
เออ ก่อนขึ้นบนนะ
อะ ตั้งสูงตั้งงาน
ใครอยากไปปีนนำบ้าง
ป๊าดมันบ่ได้ต่ำนะขนาดไกลขนาดนี้ก็ยังแบบสูง
สามสามร้อยกว่าขันเพื่อวัน
เขาเอิ้นผู้หยัง
เอ่อมันมีสื่อยังกับจัก
โอ๊ย ถามเจ้าถิ่นถามอะไรก็ไม่รู้ว่างทางใจ
เธอเธอต้องมาถามคนอยู่ในบ้านนี่ถามมาถามไอ้พวก
ถามอิหยังก็บ่จักถามอะไรก็บ่
อ๋อ กับกับพ่อแม่เรา แบบเป็นไร่ของทางกัน
ก็เย็นสบายดี ก็ไม่ร้อนมากแล้ววันนี้ ทุกคนเราเจอหมูป่ากับไก่ป่า เห็นไหมน่ะ หมูป่าหมูป่า ป๊าด เอาแล่นแล่นแล่น ผู้ไก่ป่าก็เต็มอยู่เลย <laughs> ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แล้วเธอกระต่ายเธอ
ใช้
กระต่าย
เวอร์ เฮ้ย ใช้กระต่ายเธอน่ะ ปลาให้
มันมันกระโดดได้จริงๆกระต่ายอีหลี
<laughs> ขี่นี่
เอาจริงจริงยัง
มึงอย่าเวอร์
นี่เมื่อกี้มันออกมากินอยู่ได้มองนี่ นี่นะต้นนี่นี่
ว่าเสื้อ
กะอีหลีกระต่ายสีขาวมันกระโดดเข้าไปหมู่เจ้าก็มีลูกมีหาง
โอ้ยเว้าบ่เป็นตาเสื้อน่ะ
เอากะฉันเห็นกระต่ายอีหลีก็มันอยู่ได้เมื่อกี้มันกระโดดเข้าไป
อย่าไปท้วง
อุ้ย
หมาป่า อุ้ยหมาป่า หมาป่าสองตัวเลย เจ้าเริ่มมาปลูกเรือนไว้แถวป่า
ตื่นขึ้นมากอะ
มีโรงเป็นโรงงานประจำนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดโรงงานหยัง
ตื่น ตื่นขึ้นมากอะ
ป๊าดเฮ็ดเรือนสามแฝดเลยเหรอเรียงกันจังเลย เนาะ เดินขึ้นมาก็เห็นภูเขา
ยามเธอเธอคิดดูยามฤดูแบบฝนตกเนาะคือสิเขียวแบบ
เห็นภูเขาแบบนี้
เขียวแบบชะอุ่มเลยหั่นน่ะเนาะ
เนาะ ว้ายพูดหน่อยนี่นะ เหรอ ใส่แล้วมันสิขึ้นทางใดเธอ
มันมีทางขึ้นแนมไปมันก็บ่เห็น
อันนี้บ้านอะไรอ่ะเป็นหมู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวที่หมู่บ้านนะเธอ
ใกล้ๆพูนงามได้หน้าฝนมันสิงาม อีสาน
ว่าแบบนี้
ตังตังตัง
แบบ
ตะละละลังตังตัง
เรื่องคิดอยู่อยู่แบบคล้ายๆแบบว่าธรรมชาติอะไรแบบนี้
จะได้เห็นภูเขาอยู่ แต่ว่ารถบ่ค่อยวิ่งผ่านไปไหนใครจะมันบ่ไงเนาะ บ้านอะไรทำไมไม่มีบ้าน ใกล้ภูเขาเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว
จะได้ปีนแล้วนะ
เราจะได้ปีนเขาแล้วนะ
เป็นวัดนี่บ่จักเวอร์
โอ้วัดมันก็ต้องอยู่ป่าติล่ะก็ฉันเขาก็มีป้ายบอกแล้วว่า
เดี๋ยวถามเขาก่อน
มันมีเด้อโอ้ ยังอีกไก่เขาเจ้าวะ
เดี๋ยว
โดยโดยขอบใจ สิญาติเฮ็ดหยังฉันก็ให้ก็มากแล้ววะ
บ้านหลังนี้ต้องเหมาะอีหลี
มันยังไก่ มันยังไก่เติบเลยเธอนี่นะ
เหมาะ นี่ไงร้านร้านซื้อครับ
อ๋อไปซื้อไปอัมพูชานะข้าเจ้าโลดอุดหนุนนะข้าเจ้าโลด
อืม
อ้า
โอ้ยอิจฉาบ้านหลังนี้แรงอีหลี
ยต้อง นี่ฉันสิมาปลูกบ้านจะวางนี่ นี่หมองกอไผ่นี่
อ้าย เราอิจฉา
กอไผ่คือหลายแท้หมองนี่นะ
โอ้
มีแต่กอไผ่
ยเออ ทำชีวิตใหม่เนี่ย
ฉันอยากมีบ้านแล้วฉันมาปลูกตรงนี้เดินเดินด้านกว้างๆนี่เนาะ
อ๋อเนาะเธอเนาะเฮ็ดโมเดิร์นเนาะ
ดินผู้ใดเธอมองนี่นะมันคือกว้างแท้
โมเดิร์นแล้วก็เฮ็ดเขาเอิ้นหยังนะ
อ่า
เฮ็ดแบบ
นี่ไงบ้านหลังนี้ก็เหมาะนะเนี่ยอ้า
ดาดฟ้านะ อ๋อ
ย ฉันจะมาปลูกบ้านหลังนี้
อิจฉาเด้ตื่นขึ้นมาก็
ภูเขา อ่างทางใจ
ตั้งใจ
เดี๋ยวก็ฮอดวัดพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ บ้านเขาก็หลังใหญ่เด้อ
อยาก
บ้านอยู่แบบ มัน ดีอยู่อย่างนะ โล่งมันนั่นดี
แบบได้สูดอากาศแบบ
อืม
เต็มปอดอะมันสิออกก็ได้นะ
เพิ่นเฮ็ดอัน
เออ
หนทางเข้ามาฮอด
บ้านเจ้าคือบ่คือบ่อยู่แบบนี้เลย
ควาย ข้างหน้ามีการ
เขาสิเขาบ่ได้วะ
เกตดินอยู่กำลังอันเฮ็ดหนทางไปนี่เนาะ พระเจ้าพ่นน้ำจวกๆเลย คอยเธอหลีกไสล่ะ
เป็นอีกใช่ไหม
มันหลีกได้บ่ล่ะเขาสิพ่นน้ำใส่ได้นั่นนะ ลบก่อนพี่น้องเอ้ย ลบให้เขาเจ้าเกตมาให้สุดก่อน ไปโค้งไว้เลยโอ้ยอุกอ่างเด้ อ้ายน้ำมันจะฉีดมาใส่ น้ำจะฉีดมาใส่ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนน หนทาง ก็ฉีดน้ำจวกๆไปแล้วก็เกตไป เพิ่นสิลาดยางมาบ่จักพี่น้องเส้นนี้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ไกลไหมหนอ โอ้ โอ้โห เมื่อยบ่อ้ายเมื่อยบ่ อ้ายเมื่อยบ่อ้าย อ้ายเว้านำน้องแน่อ้ายเมื่อยบ่ ไป ต้องหลบค่ะต้องหลบ
เอ้า
แต่ว่าสฟันนี่
แม่นแล้วนี่เฮ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดบ่
นี่ไงบ้านเขาเปลือกบ้านเกินบ่
โอ้สฟันใหม่โอ้ สความหมายเด้อคอยเด้ออาย อายเซียนตำได้อาย
<laughs>
ฮอดเหรอวัดนี่เหรอ โบ
ฮะ
วัดนี่แท้เหรอ
จากข้อยก็เดาเอา
น่าจะมี
แม่นแล้วแม่นแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว วัดนี้ล่ะครับวัดนี้ล่ะครับเพราะมันสุดเลย
อ๋อ
อันเดต้นเงินต้นทองเนาะ
เข้าทางไหนล่ะ ฮะ
แต่ละทางเขา
เราจะเข้าทางไหน มันนี่น่ะมีร้านหม้องขายน้ำเราต้องถามเขาเจ้าว่าเอาอิหยังแหน่นี่
แม่นเราก็ถือขันอยู่ตัว
เออเขาเจ้าก็มานี่แหละ วัดหนองสองห้อง
แม่นอีหลีวัดนี้แหละ
นี่เหรอ
เด้
วัดนี้ใช่ไหมโอ้แต่ เพิ่นกำลังสร้าง
นั่นไงหนองสองห้องบ้านนาโพ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน คนมาหลาย
บ้านนาโพเมืองวาปีแขวงสาละวันโอ้
อ๋อ วัดหนองสองห้อง
เออเออต้องเดี๋ยว
เราต้องไปบูชาเอาน้ำในไสบ่หรือว่าออกไปซื้อข้างนอก
ซื้อข้างนอกไปกันเถอะ
ถึงแล้ว ขับรถมาก็ไกลเติบอยู่นะพี่น้องแต่คนหลายหลาย คนหลายหลายครับ บางคนบางคนก็มาขอพร มาขอพรมาอั่น มาแก้บาผู้ใดก็มาบามาบนเหรอ ฮะ
มาบุญเขามาบ่เวนะมันบ่ได้มีจักเทื่อ
อือฮึ เด้อขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตเด้อลูกมาฮอดมาถึงแล้วเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อ
อันนี้ อันนี้เจ้าพ่อไก่บ่ บ่เธอ เจ้าพ่อไก่บ่ อันนี้เหรอที่เป็นหนองอะ
อืมมันหนองสองห้อง
อันนี้ห้องหนึ่ง อันนี้ก็ห้องหนึ่ง อืม เอาล่ะไปมองสิไปอันนั้นได้เข้าไปในในซื้อน้ำเข้าไปในในเหรอ
จักหน่อยกัน อืมปลาหลายอีหลี
อืมปลานิล
มีมีอาหารเกลือปลาบ่เขามีอาหารเกลือปลา
ปลานิล น่าสิมีมั้ง
มีอาหารเกลือปลาขายบ่
ว่าห้านอยู่นอก
อ๋อหัวอาหารอยู่ข้างนอก
แม่นแม่นแม่นอยู่ห้านอยู่นอก
ไปเลยไปซื้อก่อน
เลาะให้มันรอบซะก่อน
แล้วก็
มองรอบรอบหนอง
ค่อยมาถ่ายมุมมาถ่ายรูปข่อยอยู่มุมไหน
รอบหนองก็สิเป็นตะกอไผ่นะพี่น้องเริ่มรื่นดีอันนี้คืออันขออนุญาตเด้อ นายพรานอิหยังอันนี้อยากรู้ว่า
เอออิหยังวะมันมีเรื่องเล่าอยู่นะเออนายพรานกับหมาป่า
นี่บ่
นี่ไงหมาอุ๊ยขอโทษด้วยขอ
เฮาคือบ่หาเอาธูปมาอันนั้น
นี่จักหน่อยให้จังว่า
นายพรานไว้สองเหรอเธอถ่ายรูปไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นเรียกคนเจ็ดศอกบ่พอ
สามเสา
บ่คุณถึงคุณเทืองเด้
ฮะ
คุณคุณหยังนะ
คุณทิ้ง
คุณถึงคุณเทือง
คุณทึ่ง
โอ้คุณถึงคุณเทือง
อ๋อ
คนคุณถึงคุณเทือง
คุณทึ่งคุณเทืองอ๋อ
ที่นิทานน่ะเด้ล่ะเฮ้ย
ใส่เธอขันยังเข้ามา
โอ้ยขออนุญาตเด้ออุ้ยไปเอาใหม่หนึ่งสองสาม
จะจุดธูปนะเขาคือบ่ซื้อธูปมาเลย
อืม คุณเทืองมัน
บ่ เขาคือบ่จุดซื้อธูปมาเลย
เฮาถ่ายแล้วเฮาจังหนึ่งสอง
หัวหยองนะจ๊ะ
สาม เบิ่ง
เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งรอบๆซะก่อนนะพี่น้องแต่เราก็ยังบ่รู้น่าสิแบบว่ามี
จำได้แล้วอันนี้สี่
ผู้ใหญ่ที่แบบว่าเขาเจ้าคนในพื้นที่นะ ให้เขาเจ้ามาเป็นอันให้ อันนี้คืออะไรอะไร หนองสองห้อง เขาบ่ถือธูปมานำเลยฮะ
ปู่ ปู่ ปู่ขี้แก้ว
กิ่งกี่แก้ว
ปู่ขี้แก้ว ศรัทธาสร้างพ่อ ปู่ขี้แก้ว
อืม หน่อไม้กอไผ่เนี่ยกอหน่อไผ่ไอ้อัน ไม้อันนั้นเด้ไม้ไผ่ป่าบ่หรือไม้อัน <laughs>
แต่สร้างเพิ่นเอาออกไปแล้ว สร้างแต่ก่อนมีสร้างนำบ่
ก็แรด
แน่นี่แหละ
แฮดบ้านเฮาเอิ้นแฮดบ่ได้เอิ้นแรด
เอ้ยแฮ่ แฮ่
น้ำนี่คือสิบ่บกจักเทื่อเนาะ
เธอก็สิ
โอ้ยป่าน่ะมันนั่นน่ะ
ป้าหลาย
นั่นๆๆๆ มันขึ้นมาเล่นน่ะ เห็นแต่หลังเธอขมุมขมุมอยู่นะ ขึ้นมาให้ดู คนถึง
เฮาบ่ได้รอดท้องเพิ่น
รอดเหรอ ไปย่างให้มันรอบน้อง
ปลาปลาตัวใหญ่อีหลี
คอยถ่ายเอาแล้ว
ปลาเธอเห็นบ่
เทคถ่ายเอาแล้ว เฮ็ดอีกอุ๊ย คืออะไรอะ ข้างหลังพี่น้องข้างหลังก็สิเป็น ภูเขา
นี่ไงทางที่ขึ้นไปนะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นไปเลย
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านเด้
อันนี้เอิ้น
ถ่ายรูป
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังแม่
ตั้งโก
พญาอิหยังอัน
อันนี้พญาช้างเผือกแม่นบ่แม่
โด
นี่แหละเป็นว่าพญาสามเผือกงานิ่นแหละนี่
พญาช้าง
บินเป็นหงบินเป็นกาเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นสาหมูมาไก่กาเป็ด
ได้แล้ว
นกหนูปูปีกมีเบิดโอนาหูโอกาเซเวนาหูโอนาชาเอเวนาสัตว์เซเอนาหูโอกาเซเซเซเวนาทา
ไปเราจั่งไปหาซื้อ หม้องหม้องถวายแบบเราถวายน้ำอิหยังอยู่หม้องใดแม่
ขึ้นศาลาจน
เอนาเอเวนาสัตว์
โอ้ศาลานี่บ่
โดย
สโยโอนากาเฮเอเวนาสาตุอีนะไปซีซีเอเดซีซีเอเอไป
พญาช้างเผือก
ถ่ายบ่เจ้า แต่แม่สิถ่ายนี่
ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆย่างให้มันรอบซะก่อน น้องก็บ่ได้บ่ บ่ได้เป็นตาเลิกเนาะ แค่มีตอกอไผ่อ้อมรอบ
พูน เพิ่นเปิดนะ
เปิดน้ำใส่เหรอ แต่ว่าน้องเนี่ยมันบ่ได้ บ่เป็น บ่ บ่ บ่น่าสิเลิกเนาะ
ปลาละปลาปลาตัวใหญ่ดิ
ว้าย มุมทางนี้สวย ทางนี้จะเป็นกุฏแม่ชีมั้งพี่น้องเอ้ย วัดเพิ่นกำลังเริ่มสร้างเนาะ บอกว่าเป็นวัดดัง ศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกสถานที่หนึ่งนะพี่น้องเอ้ย เศก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ฉันลืมบอกเธอ
ว่า
อยู่ในหนองอยู่กลางมันมีเต่าใหญ่นะฮะ
เหรอ
เต่าแบบตัวใหญ่แฮงนี้ถ้า ถ้ามันขึ้นให้ไผเห็นแสดงว่ามันบุญตา
อืม ไป ไปซื้อน้ำซะก่อน วัดพระแก้วหนองสองห้อง บ้านนาโพ เมืองวาปี แขวงสะหวันเด้อพี่น้องเด้อ เราสิเอาจุดไปจุดธูปอันหม้องอันนี้ซะก่อนเฮ้ย
ได้ไหน
อันนี้หม้องเพิ่นได้คือกัน อันนี้คือสิหม้องเพิ่นมาแก้บะมาบะกันแล้วเนี่ยพี่น้อง
มานำกัน
หม้องนี้เนาะ ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าได้ผล
อยากมันบ่ดีมันต้องเอาให้เขาเห็น
โอ้ย อันนี้คือใบแก่บะนะพี่น้อง โอ้ย ใบแก่บะ ใบบะ ใบคอบะ ต้องเขียนลงจั่งซี้
สองเจ สีและ ซีโอเด่นเด็ด ให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งประการสาธุ
อันนี้คือพากันมาบาพี่น้อง เพิ่นได้มาแล้วก็
เมื่อใจนครแก่เท่าเทพ
ขอให้ปังๆ มี เอฟ ซี ที่รักเยอะๆ
ป รารถนาขอให้
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำๆรวยๆ เด้อพี่น้อง
ในมือในปีนี้แหละให้ร่ำให้รวยเอาให้ได้รถได้ล่างได้เงินได้คำให้ร่ำให้รวยแล้วแต่มาแก่มาโคตรเด้อไปตุกคนเงินคำเด้อตั้งปีหน้าไปเลยผู้สวมคือสิ่งคุณธรรมเป็นที่สร้างเป็นที่แก่คนโยมเด้อที่บัญชาหรือว่าคิดว่าย่ำมาขอมาพูดแล้วก็มาขอเพิ่งบารมีคุณศีลคุณธรรมคุณสมเด็จพระเยซูมาแล้วจงช่วยสู้โยนนบรรลุบันดาลให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังปรารถนาด้วย
แล้วจั่งไปย่อพระ สาธุ
ว่า ว่าปังๆเด้อ
ไปไปย่อพระ ไปย่อพระ โอ้ ย่อพระ
เอาเอาถูกครับ
เธอก็อธิษฐาน
เจ็บตาเจ็บแขนเจ็บขาก็หายพยาธิ
เงินหน่อยเด้อ
เจ้าก็สิ
เออ
เห็ดทับปนะอาโอเคเรื่องมอแนบไปใส่ เรื่องมกันมาเพียงมา สองแสนมาได้หาปี สวนสวนเป้งเลยสวน เป้งอยู่ท่าหน้าของนั่น
ทาลีโอพะเยาพาพี่น้องเอ้ย แล้วเราจะไปจุดธูปข้างนอกต่อ
ในบ้านใหญ่
เออ
เคียนเจ้าหนีคนรู้จักเคียน
กะหิน เดี๋ยวจังสัตว์จังสิมัดเหนียว
ยกจ้ายกยกยก ยกขึ้นบ่น้อ สิยกขึ้นบ่น้อ พระพระ พระท่านก็องค์น้อยๆได้แต่ ยอมรับว่าหนักจริงๆหนักแบบสุดๆบางคนก็ย่อบ่ขึ้นใด บางคนก็ย่อบ่ขึ้นอีหลี หนักใด เล่นกล้าม หนักกว่าเธอ
บ่ได้บ่ได้
หนักใด พระพระท่านองค์หนักใด
เดี๋ยว เวลามัน ทาง เราบ่เคยมาได้เทื่อพี่น้อง ก็เลยมา บา
แบบว่า
ป่าไม้ขอให้
โดย
ความมุ่งมั่นปรารถนา ปีหน้าเดือนสามสิมาแก้
โดยขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ แล้วเราสิมาแก้ปีหน้า โดย
คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้เนาะ
โดย
ติดตามคลิปหน้า
ติดตามคลิปหน้าเด้อว่าเฮาว่าเฮาสิถ่ายหยังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอให้ ปังปังปังปริเย่เฮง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 มีแต่โศกหล่นทับก่อนใหญ่ๆหล่นต่ำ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 ไปละครับบ๊ายบาย